ทุกโซนของบ้านหลังนี้ถ้าเป็นผ้าม่านหนึ่งเลยครับลูกค้าเลือกเป็นม่านจีบนี่ครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จไปเช่นกันนะฮะซิลิโคนเพิ่งแห้งเลยปิดได้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับมาพบกับผมบุ๊ก PS. Decor ฮะวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่จะพามารีวิวงานผ้าม่านสวยๆฮะวันนี้ผมเองได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมการติดตั้งของทีมงานน้องๆนะฮะตอนนี้ก็กำลังติดตั้งใกล้แล้วเสร็จแล้วที่เราจะเริ่มรีวิวกันตรงนี้เนี่ยคือโซนชั้นหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไล่ขึ้นไปชั้นสองรับรองจุใจใน อี พี นี้แน่นอนแต่ก่อนจะไปชมครับนี่เลยฝากสักนิดเช่นเคยกดติดตามกด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆนอกจาก PS. Decor งานผ้าม่านมุ้งลวดวอลเปเปอร์ฟิล์มกระจกแล้วเรายังมีอีกหนึ่งบริษัทนะฮะ Triple K เกี่ยวกับงานต่อเติมกันศาสตร์ต่อเติมครัวรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ built-in ด้วยนะฮะเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างที่เกริ่นไว้เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละโซนน้องๆกำลังติดตั้งกันอยู่ด้วยนะครับแบบ real ๆกันไปเลยนะฮะไหนๆมาตรวจงานแล้วรีวิวไปด้วยเลยหลังนี้ครับของคุณลูกค้าผมอยู่ที่โครงการหมู่บ้านคลาซาเพสโตดอนเมืองสงประภานะฮะเป็นบ้านเดี่ยวไซส์ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับสไตล์โมเดิร์นนะครับหลังนี้ครับลูกค้าเลือกใช้ผ้าม่านกับทาง PS. Decor ทั้งหลังและมีมุ้งลวดด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเน้นหนักไปทางในส่วนของผ้าม่านละกันแต่มุ้งลวดเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูพูดไว้สักนิดเป็นกิมมิคเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจวันไหนเซลล์เราไปวัดพื้นที่จะได้ให้วัดเผื่อไปด้วยขอคำแนะนำเพิ่มเติมก็ได้ทุกโซนของบ้านหลังนี้ถ้าเป็นผ้าม่านแบบจัดลอนแบบนี้หนึ่งเลยครับลูกค้าเลือกเป็นม่านจีบนะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยคือด้านบนฮะมีการจับจีบสามจีบนะครับสอยจีบสวยๆเป็นกิมมิคไว้อย่างนี้เลยที่เราเรียกกันว่าม่านจีบนี่แหละและวัตถุประสงค์ของการเย็บจีบแบบนี้จริงๆแล้วก็คือช่วยในการล็อกลอนให้เรียงสวยด้วยเพราะฉะนั้นการเย็บจีบก็ต้องใช้ช่างที่ชำนาญการเช่นกันไม่งั้นจีบไม่เท่าไม่เป๊ะก็ไม่สวยนะฮะอันนี้ก็คือในลักษณะเด่นของม่านจีบแล้วก็ยุคสมัยนี้ม่านจีบไม่ได้คมเหมือนสมัยก่อนนะฮะถ้าใครได้ยินม่านจีบแล้วเอ้ยเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าที่ต้องอัดจีบเหมือนกระโปรงพีชอย่างนั้นนะฮะจริงๆแล้วไม่ผิดใช่ครับถ้าลูกค้าท่านใดชอบแบบนั้นจะสั่งให้ทำแบบนั้นเราทำให้ได้นะแต่เดี๋ยวนี้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าในการติดตั้งของเราเดี๋ยวนี้เราเน้นเป็นแนวโมเดิร์นครับลอนเรามีการเรียงแบบ curve ลอนเรียงโค้งๆให้ตอบกับโจทย์ยุคนี้ที่ดูสมัยใหม่ขึ้นโมเดิร์นขึ้นอันนี้ก็คือในลักษณะของตัวม่านจีบจัดลอนที่ลูกค้าเลือกใช้ทั้งหลังและใช้ผ้า texture นี้สีนี้ทั้งหลังครับมาดู texture กันใกล้ๆตัวที่ติด top สิบ ขายดีเป็นผ้าที่ไม่เงาและเอกลักษณ์ของเขาคือ นุ่มมากครับ texture เป็นเนื้อกระสอบแต่มีความนุ่มนะครับ ถ้าบ้านไหนลูกค้าไม่ได้เน้น luxury ต้องเงาต้องอะไรมาก เน้นแบบ modern เรียบ หรือเป็นมูจิอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการแต่งบ้านสไตล์เนี้ยสีจะไม่เน้นเงามาก ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ texture เขาสวย อันนี้รีดเพิ่งเสร็จเลยนี่ทุกโซนรีดเพิ่งเสร็จชั้นหนึ่งนะครับ เปิดลอนไว้ให้ดูแบบนี้เลย วันแรกก็จัดลอนสวยๆแบบนี้แล้ว ผ้าตัวนี้ถือว่าสอบผ่านมาพร้อมกับเจ้าตัวผ้าโปร่งนะครับ ในแพ็กเกจโปรโมชั่นเราผ้าโปร่งเลือกได้ texture เยอะแยะมากเป็น สิบ เป็นร้อย texture ตอนเซลล์เข้าไปวัดพื้นที่มีเข้าไปให้เลือกนะครับ และเกรดที่เราใช้เป็นโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราแถมให้แต่เราก็ต้องแถมเกรดที่ใช้ดีอยู่นานนับ สิบ ปีบวกๆนะฮะ ผมเชื่อว่ากล้องตอนนี้นี่คือแบบแสงน่าจะจ้ามาก แต่มาดูที่พื้นดีๆครับ เก็บแสงได้ผมว่าถ้าเทียบจากตัวผ้ามาพื้นนี่คือครึ่งๆเลยนะ ซึ่งผ้าโปร่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ขายดี เพราะ texture ตัวนี้เขามีความนุ่มนะครับผ้าโปร่งก็มีหลายแบบครับ หยาบบ้าง นุ่มบ้าง บางบ้าง บางก็คือหมายความว่าลูกค้าบางคนต้องการไม่ให้มันดูแน่นไปเพื่อให้เห็นทัศนียภาพภายนอก แต่บางคนชอบความเป็นส่วนตัวเลือก texture แน่นๆ ก็มีนะครับ ในแคตตาล็อกเรามีให้เลือกหลายแบบมาก อย่างเช่นตัวนี้ครับจะค่อนข้างแน่น เพราะฉะนั้นแน่นอนเขาเลยกรองแสงได้ดีอย่างที่ผมเกริ่นไป ดูจากมือผมเห็นไหมครับเห็นมือแบบน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยู่ในกลุ่มที่ไปทางคอลเลกชันที่ค่อนข้างหนาหน่อย จริงๆแล้วเกริ่นบริเวณนี้นานหน่อย ทั้งหลังเนี่ยเดี๋ยวพาชมคอนเซปต์อย่างที่บอกไว้เหมือนกัน ทั้งม่านประเภทม่านเนี่ยเป็นม่านจีบ ทึบโปร่งซ้อนกัน จัดลอนเหมือนกัน texture ผ้าเป็นเนื้อกระสอบนุ่มๆ สีเทาแบบนี้เหมือนกันทั้งหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็ติดฝ้าถึงพื้นเหมือนกัน ยกเว้นตรงนี้ที่ล่นระยะลงมาประมาณเกือบเกือบห้าสิบเซนเพราะเป็นแปลนที่เอาไว้ติดแอร์นะครับ ลูกค้าติดเป็นแอร์ wall type ก็จะอยู่บนม่านตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือ gap นิดหน่อย สวิงแอร์พ้นผ้าม่านสบายใจได้ไม่ตกบนผ้าม่านแน่นอนจากระยะตรงนี้ของเรานะฮะโถงชั้นหนึ่งตรงนี้ให้ชมภาพกว้างๆสวยๆเลยนะครับนี่บริเวณนี้ประตูหน้าบ้านคือบานใหญ่สุดนะครับจริงๆก็มีประตูโรงรถตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น area ที่เป็นทานข้าวรับแขกโซนดูทีวี ก็ถือว่าหรูหราแขกไปใครมากับผ้าม่านเซตนี้ผมว่าว้าวไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็มีการตกแต่งในส่วนของบานเล็กๆโถงชั้นหนึ่งจะมีบานเล็กๆอยู่ด้วย สอง บานก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นมูลีไม้นะครับ เป็น texture ลายไม้สีน้ำตาลเข้มๆ เวลามองภาพรวมแล้วเนี่ยมูลีไม้ตัดกับผ้าม่านสีเทาเนี่ยสไตล์นี่เป็นเหมือนกึ่งๆแบบ modern แบบ cozy มูจิ Japanese เลยนะฮะ แต่พอขยับเข้าไปชุดครัวปุ๊บมีมูลี่เช่นกัน แต่ลูกค้าเปลี่ยนเฉดมูลี่เป็นสีออกเทาๆอ่านะครับ แยกโซนกันแล้วแยกสีได้ แล้วก็ในโซนครัวเนี่ยอยู่บริเวณซิงค์น้ำมูลี่เราใช้เป็น waterproof เลยเป็น foam wood นะครับกันน้ำกันชื้นได้เป็นอย่างดีนะครับจำชื่อรุ่นไว้ foam wood นะครับถ้าไปหน้างานตรงไหนชื้นเนี่ย request บอกเซลล์เราได้ ตรงนี้ขอแบบกันชื้นหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ area โถงชั้นหนึ่งนะครับที่พูดไปยาวๆเกี่ยวกับงาน ผ้าม่านและมูลี่ไปเรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปชั้นสองอย่างที่บอกไว้หลังนี้ไม่ได้มีแค่ผ้าม่านทั้งหลังมีหลายๆจุดหลายๆบานที่ลูกค้าติดมุ้งลวดไว้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักหน่อยแล้วกันเผื่อลูกค้าคนไหนสนใจวัดพื้นที่แล้วจัดแพ็คคู่ไปทั้งม่านทั้งมุ้งนะฮะเขาเป็นคู่พระเอกนางเอกกันอยู่แล้วของสินค้ากลุ่ม PS. Decor เรานะครับนี่ครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จไปเช่นกันนะฮะซิลิโคนเพิ่งแห้งเลยปิดได้แล้วพอติดตั้งเสร็จใหม่ๆวันแรกที่มาติดตั้งเนี่ยเราจะแนะนำลูกค้าว่าสักชั่วโมงหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งใช้งานรอให้ซิลิโคนแห้งสนิทซึ่งตรงนี้ผ่านไปได้เกินชั่วโมงละตัวมุ้งลวดจีบของเรานะครับเกรดเป็นเกรด A เลยเกรด A คืออะไรตัวแผ่นมุ้งนะครับเราใช้เป็นเกรด top สุดก็คือ พี อี Polyethylene นะครับจะมีความเหนียวนะครับอย่างนี้เดี๋ยวผมขยำให้เห็นเห็นกันเลยนะครับนี่ นะ เนี่ยครับคือเวลามันโดนอะไรเข้าไปเราเผลอไปโดนอะไรเนี่ยยุบยวบหรือเวลาเราเช็ดทำความสะอาดนะฮะเราเช็ดทำความสะอาดเนี่ยมันจะกลับมาคืนรูปมันจะไม่ยุบไม่ยวบไปนะฮะมันจะกลับมาคืนรูปแล้วเฟรมเราใช้เฟรมอลูมิเนียมหนาถึง หนึ่งจุดสอง มิลนะครับท้องตลาดอาจจะมีหนึ่งมิลบ้างอะไรบ้างแต่ของเราใช้ตัวแข็งแรงสุดก็คือความหนาที่ หนึ่งจุดสอง มิลแล้วรางเป็นระบบสลิงค่อนข้างลื่นนี่ผมเลื่อนให้ดูแรงๆเลย นะแข็งแรงและลื่นมากนะฮะนี่กับเจ้าตัวมุ้งจีบมีหลายบานครับแต่ว่า test ให้เห็นเห็นบานนี้เพราะว่าเป็นประตูใหญ่สุดเวลาเลื่อนแล้วสะใจดีนะ <laughs> ลื่นแล้วมันเห็นชัดนะแต่ยังไม่หมดนะฮะบ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยวด้านบนก็มีพื้นที่ใช้สอยเยอะหลักๆแปลนบ้านเดี่ยวมาตรฐานก็คือสามห้องนอนเลยเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูพร้อมกับ signature บ้านเดี่ยวหลายโครงการบ้านนี้ก็มีนั่นคือโถงบันไดว่าแล้วน้องน่าจะรีบเก็บงานกันไว้รอรีวิวแล้วล่ะครับไปชมกันเลยดีกว่า โอเคครับขึ้นมาถึงชั้นสองเรียบร้อยนี่ฮะพระเอกของโถงบันไดต้องมีครับบ้านเดี่ยวส่วนใหญ่แล้วแทบทุกโครงการถ้าลูกค้าคนไหนเป็น เอฟ ซี ช่องเราเห็นเราไปรีวิวหลายๆ อี พี ผ้าม่านบ้านเดี่ยวก็มักจะเจอชุดสูงๆแบบนี้นะครับกับม่านจีบพร้อมพับโปร่งล็อกตรงกลางให้ดู grand ดูสวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับม่านจีบผ้ายังคงเป็น texture เดียวกันกับด้านล่างนะครับแล้วก็โถงบันไดนี้นะครับด้านล่างเนี่ยเขาเป็น step วนนะครับพื้นโถงบันไดพื้นชานพักจะไม่ได้เสมอกันเพราะฉะนั้นการติดตั้งลงมาถึงพื้นจะต้องยึดพื้นขั้นที่สูงที่สุดเอาไว้แต่ไม่ได้มีผลต่อความสวยงามใดๆเลยเพราะว่าผ้าม่านเขาดูเด่นดู grand อยู่แล้วสำหรับการทำกว้างเต็มสูงเต็มแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็ชุดเด่นๆหนึ่งชุดละสำหรับชั้นสองแต่ทั้งหมดนี้ยังมีอีกสามห้องนะฮะว่ากันด้วยสองห้องนี้ก่อนเลยผ้ายังคงเป็นม่านจีบ texture เดิมนะครับกับชั้นหนึ่งที่บอกไว้ละลูกค้าใช้ธีมเดียวกันทั้งหลังนะครับแล้วมีผ้าโปร่งซ้อนตัวรหัสผ้าโปร่ง texture เหมือนกันนะครับแต่ว่าสองห้องก็จะมีความแตกต่างอันนี้เป็นห้องด้านหน้านะครับและอันนี้เป็นห้องด้านหลังห้องเล็กหน้ากับห้องเล็กหลังนะครับชุดไหนที่ไม่มีแอร์ก็จะติดสุดฝ้าถึงพื้นไว้ชุดไหนที่มีแอร์ก็ร่นลงมาจริงๆแล้วห้องเล็กสองห้องนี้ layout แปลนเท่ากันติดผ้าม่านจึงออกมาเหมือนกันแค่ mirror ฝั่งกัน เท่านั้นเองนะครับอันนี้ในส่วนของห้องนอนเล็กตอนนี้ห้องนอนใหญ่ครับพระเอกสุดของชั้นสองแน่นอนก็ต้องเป็น master bedroom หรือห้องนอนใหญ่ตอนนี้น้องๆรีดเก็บงานไว้เรียบร้อยพร้อมโชว์พร้อมรีวิวแล้วเดี๋ยวเข้าไปจบปิดท้ายสวยๆห้องนี้กันปะ แวบมาถึงห้องนอนใหญ่เป็นห้องสุดท้ายในวันนี้ที่จะพามารีวิวแล้วครับห้องนอนใหญ่ก็จะมีทั้งโซนนอนและโซนนี้ฮะที่เป็นโซน walk in closet แต่ลูกค้ายังไม่ได้วางตู้เสื้อผ้าหรืออะไรนะฮะแต่ก็น่าจะเป็นโซนแต่งตัวโซนตู้เสื้อผ้านั่นแหละโซนนี้ครับก่อนจะพาไปดูโซนหลักๆผ้าม่านสวยๆโซนนี้ลูกค้าก็แต่งเป็นมูลี่ไม้เอาไว้เหมือนชั้นหนึ่งเลยสีสันเป็นลายไม้ออกเข้มๆน้ำตาลหน่อยนะครับสีสัน mood and tone เหมือนตรงโถงชั้นหนึ่งนะครับมูลี่ไม้ก็ใช้งานง่ายครับมีตัวถ่วงโซ่มาให้แบบนี้นะครับรูดฟลิปเปิดปิดใบรับแสงง่ายๆเพียงแค่โซ่เส้นเดียวนะครับเดี๋ยวนี้ระบบการใช้งานมูลี่ค่อนข้างง่ายแล้วนะครับโซนหลักของห้องนอนอ่ะแวบมาเลยละกันนะครับนั่นก็คือผ้าม่านนี่สวยงามมากครับแกรนอลังการหัวเตียงก็ยังไม่แน่ใจว่าลูกค้าหันไปทางไหนจริงๆได้ทั้งสองฝั่งเพราะผ้าม่านทำไว้เต็มผนังรับหัวเตียงสวยๆไม่ว่าจะหันทางไหนนะฮะแล้วก็ลักษณะของการติดตั้งคอนเซปต์ตรงนี้ฝ้าถึงพื้นเพราะแอร์เมื่อกี้อยู่ตรงเหนือมูลี่ไปแล้วนะครับความกว้างเต็มเพราะทางเซลล์เราช่วยแนะนำให้ทำผ้าม่านเต็มผนังเพื่อช่วยเก็บแสงไม่ให้แสงรอดข้างเยอะนะครับก็จะช่วยเก็บแสงได้ติดชนฝ้าก็ช่วยเก็บแสงรอดบนได้นั่นอาจจะเป็นจุดเด่นของม่านจีบที่ยังคงนิยมใช้ในปัจจุบันถึงแม้หลายๆ อี พี จะเจอม่านลอนล็อกผ้าเทปเข้ามามีสัดส่วนเพิ่มขึ้นในช่วง สองสาม ปีหลังนะครับแต่ม่านจีบก็ยังไม่ได้หายไปไหนยังคงเป็นม่านประเภทที่ขายดีและก็พิมพ์นิยมอาจจะด้วยจุดเด่นของเขาหลายๆอย่างด้วยลอนที่มีความถี่นะฮะจริงๆแล้วแล้วแต่ชอบแหละม่านจัดลอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นม่านตาไก่ม่านจีบแบบนี้หรือลอนล็อกผ้าเทปผมว่าสวยหมดอยู่ที่ความชอบไม่มีผิดมีถูกจบห้องสุดท้าย Master Bedroom นะฮะก็หวังว่าคุณลูกค้าจะได้ไอเดียไปแต่งบ้านนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในงานผ้าม่านย้ำกันอีกครั้งกรุงเทพปริมณฑล PS Decor และ Triple K เรายังมีบริการวัดหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาด้านล่างได้ทุกช่องทางเลยนะครับเรามีบริการวัดหน้างานมีเซลล์นะครับมืออาชีพเข้าไปช่วยแนะนำให้คุณลูกค้าได้เห็นไอเดียได้เห็นประเภทงานหลากหลายถ้าเป็นผ้าม่านก็มีแคตตาล็อกผ้าจริงไปให้เลือกกันด้วยถึงหน้างานเลยจริงๆแล้วไปย้อนชมหลายๆ อี พี ได้นะครับถ้าลูกค้าใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาติดตามกันมีหลายไอเดียมากนะครับอย่าลืมนี่กดติดตามกด subscribe ไว้ผ้าม่านเรามีหลาย อี พี หลายไอเดียจริงๆนะครับทำกันไว้หลายต่อหลายคลิปรวมถึงงานของกลุ่มบริษัท Triple K ทั้ง บิ้วอิน ต่อเติมครัวกันศาสตร์ก็ลงไว้หลาย อี พี เช่นกันนะครับไปชมติดตามคลิปเต็มๆสิบนาทีสิบห้านาทีจุๆกันได้ในช่อง YouTube ของเราและเรายังมีช่องคลิปสั้นไว้ดูเพลินๆเป็นเกร็ดไอเดียเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยถูกันดูเพลินๆได้ทั้งในส่วนของ TikTok และช่อง Short Short ก็เป็นฟังก์ชันของ YouTube เป็นคลิปสั้นใส่ไว้ให้ดูเยอะเลยทีเดียวนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะฮะแล้วเดี๋ยวไปพบกัน อี พี หน้าผมจะนำผลงานสวยๆไปเป็นไอเดียให้คุณลูกค้ารับชมกันอีกเช่นเคยวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ